Infinix Hot 12 Series เปิดราคาในประเทศไทยแล้วเริ่มต้นที่ 3,799 บาท ครบถ้วนในการใช้งานด้วยหน้าจอที่ใหญ่ถึง 6.82 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz แล้วก็ซีรีส์ที่ใช้ในชิปเซ็ตเป็นซีรีส์เกมมิ่งจากค่าย MediaTek กล้องหลัง 3 ตัวสุดยอดเหมือนกันในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากทีเดียว OPPO ออกแบบเคส Find X5 Pro สามารถที่จะลดอุณหภูมิจากการใช้งานได้มากถึง 3 องศาเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุด Infinix นะครับสมาร์ทโฟนแบรนด์นี้เนี่ยเน้นเรื่องความคุ้มค่าเรื่องสเปคอยู่แล้วด้วย และมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน 3 รุ่นใหม่นะครับ Infinix Hot 12 Series ได้แก่ Hot 12 Hot 12 Play และ Hot 12i นะครับ ล่าสุดนะครับ Infinix ประเทศไทยเนี่ยได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Hot 12i อย่างเป็นทางการนะครับ ขออภัย Hot 12 Series อย่างเป็นทางการนะครับ Infinix Hot 12 เป็นสมาร์ทโฟนที่จะมาพร้อมกับคอนเซปต์ที่เร็วสุดสนุกเต็มสปีดนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะมีสเปคที่ครอบคลุมการใช้งานอันแรกคือหน้าจอและให้มาถึง 6.82 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz ดีไซน์ Punch Hole Display ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G85 สามารถทำคะแนน AnTuTu ได้ถึง 213,679 คะแนน โดยทำงานควบคู่กับ RAM 6 GB ROM นะครับ ก็จะให้ที่ 128 แต่ตรงนี้เนี่ยเขามี RAM เสมือนอีก5 GB ด้วยนะครับ สามารถเพิ่มความสามารถในการใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มเมมหน่วยความจำเสริมอย่าง micro SD card ที่สูงสุดถึง 512 กิกเลยทีเดียว ในส่วนของแบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ครับ การชาร์จเร็ว 18 วัตต์ ด้านการถ่ายภาพครับจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวครับ เลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล 2 ล้านและ 2 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของลำโพงที่ให้มาคู่เลย มีระบบเสียงแบบ DTS-X DTS ด้วยนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งรุ่นก็คือ Infinix Hot 12 Play นะครับ ทางด้านของ Infinix Hot 12 Play เนี่ย จุดเด่นของเขาคือหน้าจอใหญ่และ 6.82 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Infinix Hot 11 12 นั่นแหละ แต่แตกต่างกันที่สเปคบางส่วนนะครับ คือตัว Hot 12 Play ตัวนี้นะ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio G35 และให้แรมมา6 GB แรมเสมือน3 GB กับแบต 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือแบบลดลงมาอะไรเงี้ย แต่ว่าราคาก็ลดลงมาด้วยแค่ 3,999 บาท และสุดท้ายที่ Infinix Hot 12i นะครับ นี่น่าจะเป็นตัวน้องลงมาอีกนะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเล็กลงแล้ว 6.6 นิ้ว บางคนไม่ชอบจอใหญ่ไง ก็เล็กลงมาหน่อย แล้วก็ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Helio A22 นะ RAM 4 GB แรมเสมือนอีก3 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 10 วัตต์ อันนี้รุ่นน้องเล็กเลยนะ ราคา 3,799 บาทครับ ส่วน Infinix Hot 12 Series นั้นเนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 29 เมษายนนะครับ ก็วางจำหน่ายแล้วนั่นแหละ ซื้อได้ทางออนไลน์ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ Lazada Shopee มีหมดเลยนะครับ สนใจไปจับจองกันได้แล้ว ราคาไม่แพงเนาะ แล้วก็ มือถือค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ค่ะ OPPO Find X5 Pro ก็จะได้มีการเปิดให้เหล่าแฟนๆเนี่ยได้จับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะครับ มาดูที่สเปคของมือถือก่อนแล้วกันเนาะ เอาแบบคร่าวๆนะ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 การชาร์จ SuperVOOC 80 วัตต์นะครับ Color OS เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ฟีเจอร์ที่ให้มาครบๆใหม่ๆนะครับ และในเรื่องของเคสตัวใหม่ตัวนี้ที่มานำเสนอก็คือเป็นเคสที่ลดอุณหภูมิของตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยระบบระบายความร้อนนะครับของ OPPO Find X5 Pro นั้นเนี่ยจะช่วยลดอุณหภูมิของตัวชิปเซ็ตและแผงวงจรได้ดีอยู่แล้ว แต่การดีไซน์เคสออกมาใหม่ในครั้งนี้เนี่ยสามารถช่วยระบายความร้อนออกมานะครับจากตัวเครื่องเนี่ยได้น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ เคส Ice Skin Cooling นะครับสำหรับ Find X5 Pro นะครับถูกพัฒนามาในสื่อต่างประเทศนะครับโดยใช้ไฮโดรเจนนะครับในไฮโดรเจลเนี่ยมาช่วยเก็บความชื้นนะครับในอากาศแล้วก็ระเหยออกมานะครับช่วยระบายความร้อน ผ่านการวิจัยนะจนออกมาเป็นตัว g e s u m a t ตัวนี้นะครับที่สามารถดูดความชื้นได้นะแล้วก็หมุนเวียนลดอุณหภูมิต่างๆได้เป็นอย่างดีเลย จากการทดสอบนะครับพบว่าสามารถลดอุณหภูมิได้ถึง 2-3 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับในเบื้องต้นเนี่ยตัว Ice Skin Cool Case ตัวนี้นะครับยังมีขายเฉพาะที่จีนเท่านั้นนะไม่แน่ใจว่าจะเอามาวางขายพร้อมๆกับที่เอามาขายทั่วโลกหรือเปล่าในไทยจะมีขายไหมอันนี้ก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวเคสตัวนี้แล้วกันนะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย